What am I to you, girl? What am I to you? I do love you crazy. Uh, to you.
ใครจะไม่ผิดนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เมินสวัสดีค่ะไอติมมิเตอร์มิดนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่เกม Alice Mare นะคะ หลังจากที่เราค้างกันอยู่ตรงนี้นะคะ อีอีเราจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะคะ กับ สิ่งที่ไอทำเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวไอขอหยิบโทรศัพท์แล้วนะคะ เราจะไม่รีรอไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งนั้นนะคะ เราจะรีบเล่นเลยนะคะ เพราะไอรู้สึกว่ามันควรจะใกล้เสร็จได้ตั้งนานแล้ว นะ ตอนแรกไอก็กะว่าจะไปดูเวิร์กตูแหละ แต่แบบ ไม่เอาดีกว่า ตอนนี้เราต้องไปเอาริบบิ้นสีแดงนะฮะ หมาแบบไม่ไม่หมา แมวหมากบ แมวหมากบ แมว หมา แมว หมา กบนี่อันไหนวะ อันนี้ปะ อ้าวไม่ใช่เหรอ เอาใหม่ แกลด แมวหมากบ แมว หมา กบ อ้าถูกเลยเว้ย เรา เราไม่ เราแบบ เราไม่โกงหรอกค่ะ เราไม่โกงจริงๆนะ เรา แบบไม่ค่อยอยากจะโกงเท่าไหร่เลย ไอหยิบโทรศัพท์มาถ่ายได้ป่ะนะ วัว แมว กบ แมว หมู ขอเลข อ่ะ เดี๋ยวขอคำแปลนิดนึงนะฮะ L E G W A What ไม่มีคำแปลด้วยแหละ Warmer เป็นเหมือน ถ้าถ้าถ้าแปลแบบแบบทีละคำนะคะ เล็กก็คือขาใช่ปะ Warmer ก็เป็นเหมือนแบบที่ทำอบอุ่นอะ เดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันอีกนะ โอเค save เลยค่ะ อันนี้ กำ ทำไม ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะลูก เออ มันดูอุ่นมากเลย ฮ่า โอเคค่ะ อันนี้ล่ะ อ๋อ ได้เลยจ้า อ๋อ ขอบคุณมากนะ โอเคนะคะ ก็เขาบอกว่า เอ้ย ดูมันท่าจะดูดีนะ ฉันขอได้ไหม อ๋อ ขอบคุณมากเลย มัน คือฉันค่อนข้างหนาวน่ะ แล้วก็ ตัวเอเลนนะคะ เขาก็ให้ไป แล้วอันนี้ก็บอกว่าฉันขอ ฉัน ฉันขอ request อะไรกับเธอหน่อยได้ไหม ฉันอยากได้ซุปอุ่นๆ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆก็อยู่ในครัว Veggies Veggies นี่แปลว่าผักหรือเปล่าคะ ยังจำไม่ได้ น่าจะผักนะ แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะคะ อันนี้ไอเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเลย ก็กลับมานานแล้วแหละ <laughs> อ่า เกี่ยวกับผักจริงๆด้วยนะคะ Oh yes I want it heat it heat อันนี้ไอ ไอไม่รู้ว่า heat แปลว่าอะไรวะ heat นี่น่าจะประมาณแบบอุ่นๆป่ะ <laughs> คือไอแบบจำมาจาก heater อะไรประมาณนี้ อ่า ทำให้มันอุ่นๆจริงด้วยนะคะ heat แปลว่าโกรธฉุนเฉียวโมโหนะคะ หรือว่าจะเป็นร้อนหรือทำให้ร้อนก็ได้ แล้วก็ มีผักนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ ก็คือทำซุปให้นั่นแหละ ขอบคุณที่ ขอบคุณนะ เอ้า ครูยังไม่ได้บอกตกลงเลยอ่ะ อ่า ห้องนี้นะคะ Coffee Kitchen Counter Kitchen Counter อ่า เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยว save ก่อน <laughs> save ก่อน <laughs> Take them อ่า มีอยู่ มีเศษกระดาษอยู่นั้นด้วยนะคะ Bad people ผู้คนที่ แย่ๆ ต้องการ ต้องการ should be เดี๋ยวไอจะแปลให้ในคลิปอีกทีนึงแล้วกันนะคะ โอเค ไอก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ โอเค เราไปทำอาหารกันเถอะค่ะ โอเค save โอเค save อีก Data หนึ่งแล้วกันนะคะ ไอมิว save Data ไหนไว้แล้ว เฮ้ยไอไม่แน่ใจว่าไอ save Data ไหนไว้บ้างแล้ว โอเค อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะ ที่ทำซุปให้ฉันน่ะ ซุปนี้มันไม่ค่อยดีแต่ก็ไม่เป็นไร ขอบคุณมากเลย ขอบคุณจริงๆ อ่ะได้ปากกาค่ะ ฉันแค่ต้องการซื้อปากกาใหม่ ฉันไม่ต้องการมันอีกแล้ว โอ้โห คือมึงเห็นกูเป็นถังขยะหรือไร เดี๋ยวไอ้ขอย้อนไป โอ้โห ความเบลอนี่ไม่เข้าใครออกใครจริงๆเลยจะเต็ม งั้นช่างมันค่ะไหนๆไอ้ก็ได้ละ อ่าได้ปากกาแล้วเหรอ ขอบคุณมากเลยนะ อ๋อ ขอบคุณมากจริงๆ เห็นไหมอ่ะ ฉัน I can figure ไอจะคัดนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูตอนที่ไอทำความเข้าใจคำถามเสร็จแล้วนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เรานะคะ ไม่ไอคนเดียว <laughs> ไอนั่งแปลเป็นเวลานานนะคะ ก็คือไอคาใจอีตรงคำถามสุดท้ายมากเลยนะคะ ที่จริงมันเป็นคำถามไม่ง่าย แต่ไอแบบไปตีให้มันยากเองนะคะ คือไอตอบคำถามไปแล้ว แต่เดี๋ยวจะไอจะโหลด save ให้นะ กู save ไหนวะ เออ save นี้เรื่อง โอเค โอเค เดี๋ยวไออ่านไปให้ฟัง <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวไอจะไปตรงอันสุดท้ายเลยนะจ๊ะ โอเค นะคะ ก็คือเขาก็อธิบายว่านี่คือพันธุ์ของแมวนะ พวกมันเป็นแมวที่แปลกประหลาดมาก หลังจากสิบวันมันก็จะตั้งท้อง หลังจากแปดสิบวันมันก็จะมีลูกแมว และหลังจากนั้นอีกสิบวันมันก็จะตั้งท้องอีก ตอนแรกพ่อแม่มีลูกแมวอยู่สองตัว ชายหนึ่งหญิงหนึ่งอย่างแยกกันอย่างเท่าเทียม ต่อมาก็เป็นสี่กับหก และลูกแมวหลังจากสี่สิบวันมันก็จะโตเป็นผู้จะโตเป็นตัวเต็มวัย ตอนนี้ฉันมีแมวแปลกประหลาดตัวนั้นอ่ะ มันหนึ่งตัวแล้ว แล้วก็เลี้ยงมาได้หนึ่งปีแล้ว สรุปแล้วฉันมีแมวอยู่เท่าไหร่ <sighs> คือแบบไอไปงงกับ how many will I have in the end ก็คือไอก็งงว่า อะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ แต่ที่จริงก็ถ้าแปลง่ายๆก็คือตกลงกูมีแมวกี่ตัวแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งคำตอบก็คือ อ่าหนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะว่า เพราะว่าอะไร ใช่เลย เพราะว่ามันไม่สามารถตั้งท้องได้ เพราะว่ามันไม่มีผู้ผสมพันธุ์นั่นเองนะฮะ โอเค ตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว ไม่หรอก มันก็โอเคแหละ ขอบคุณมากนะ ฉันดีขึ้นเยอะเลย I like to reward you. How about this? ฉันอยากจะตอบแทนเธอ ตอบแทนหรือเปล่า reward อ่ะ เธอต้องการอย่างนี้หรือเปล่า อ๋อ โอเค ก็คือเขาก็จะให้ริบบิ้นเรามานะฮะ คือไอเล่นไปแล้วแหละ คือไอตอบไปแล้ว แต่เนี้ยมาโหลดให้นะฮะ โอเคนะฮะ โอเค ไอจะ save หนึ่งนะฮะ แล้วก็ save ห้าเลย <laughs> โอเค ก็คือเนี่ยมีแมวมาแล้วนะฮะ โอเค คือไอแบบคิดตรงไอคำถามไม่ออกจริงๆนะคะ ไอก็เลยแบบไปถามน้อง ถามเพื่อน คือแบบถามน้อง ถามเพื่อน เพื่อนก็ไอเองนะ <laughs> แล้วมันก็บอกเออเนี่ยแปลว่าอย่างนี้ ไอก็เลยอ้อจบจ้า อ๋อ wonderful you bought one อ๋อดีมากเลยนะเธอมีอันนึงเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะ นี่คือกุญแจที่ฉันสัญญาไว้ เราก็ได้กุญแจมาแล้วนะฮะ เธอต้องการนี้ใช่ไหม โอเค อืม โอเค กุญแจได้ใช้ไปยังวะ ยังไม่ได้ใช้นะฮะ อ่ะ เล่นสักหน่อยก็ดี โคตรเกลียดเลยเฮีย จากใจจริงเลยค่ะ จากใจจริงของไอติมต้นบิดเลย ไอโคตรเกลียดเกมเนี้ยคือคือไออยากเล่นได้เรื่อยๆเว้ยเกมแบบเนี้ย แต่ว่าคือเข้าใจป่ะว่าพอมาเป็นเกมนี้แม่งกวนตีนอะแล้วถามว่าทำไมไอถึงมานั่งเล่นทุก part แต่ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันค่ะจบปะเออก็จิตไง เผื่อแบบมันน่าจะช่วยอะไรได้อะไรอย่างงี้นะฮะ ก็ไม่รู้มันจะ help อะไรได้เหมือนกันกันเดี๋ยวแบบไอก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันจะช่วยอะไรบ้าง แต่ก็เล่นก็ไม่เสียอะไร โอ้ตาย คือมันยังไงก็ไม่มีวันจบกับเกมเนี้ยในความคิดไอนะ อ๋อปล่อยมันไปอ้าใครเอ่ย ใครอะเหมือนตัวเราเลยค่ะ แต่เพียงแค่ว่าเราเป็นผมสีทองอะ อืม โอเคนะคะ ก็ เหมือนเด็กคนนี้เขาหลงทางอะค่ะ เหมือน ในในโน้ตที่เราอ่านเลย เหมือนเด็กคนนี้เขาหลงทางนะคะ แล้วก็ เขาไม่บอกชื่อเราด้วย เขาบอกว่าจะเรียกอะไรกับเราก็ได้ คือเขาเกลียดชื่อตัวเองมากนะฮะ ก็แต่อย่างนี้ไปแล้วกัน ปฏิทิน What day of the week วันนี้วันที่เท่าไหร่ในสัปดาห์ คุณเกิดที่ไหน คุณเกิดเมื่อไหร่ ประมาณนี้ปะอ๋อ คุณเกิดวันไหน ฉันยัง คุณยังไม่รู้เลย บอกวันที่มา โอเคก็คุยกันจะเพละโอเค มันแปลให้ด้วย เพราะไออ่านเมื่อกี้ยังไม่เข้าใจเหมือนกันเอาบ้ามือค่ะ คือไอยังไม่ค่อยอะไรกับปริศนานี้ตรวจสอบไปเฉยๆก่อน วันดีอะเนี่ย ผู้อำนวยการครับ ผมอยากไปห้อง middle room middle room ห้องอะไรวะ ผมขอยืมกุญแจได้ไหม ก็เหมือนเขาไม่ไว้ใจเรานะคะ ก็เหมือนแบบว่า หือไม่ยืมอะไรอย่างอื่นเหรอ ฉันหมายถึงว่า โอเคให้ยืมได้แต่ว่า ช่วยทำให้ฉันแน่ใจหน่อยได้ไหมว่ามันว่าเธอจะมาคืน อ่าหืมยูโซฟโซฟนี่เห็นเยอะเลยนะ แต่ว่า อ่ะ solve นะคะ หรือเธอจะสามารถแก้ปัญหา riddle ปริศนาปะอ่ะปริศนาจริงๆด้วย อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ middle room middle นะฮะ middle คือห้องกลางนะฮะ ก็คือห้องโถง หรือว่าเธออ่ะ จะแก้ไขปริศนาฉันได้ เมื่อกี้กูก็เพิ่งแก้ไขปริศนาไปจะเอาอีกแล้วเหรอฮะ If there's if there were three of me ถ้าเกิดฉันมีสามคน และฉันก็กินแอปเปิลสามผล ภายในสามนาที แล้วถ้าเกิดมันมีแอปเปิลอยู่หนึ่งร้อยผล แล้วฉันก็มีคนอยู่เป็นร้อยคน ฉันจะใช้เวลากี่นาทีในการกินมัน ถ้าตอบได้ฉันก็จะให้กุญแจ แต่ว่าถ้าตอบ ซึ่งฉันจะให้เวลาแค่สามครั้ง เออพูดในการครับ แค่สามไม่มีผ่อน โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะตอบ อืม เออตาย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 โอ้ยโอ้ตายห่าโอ้ยอยากให้โยอยู่ตรงนี้จัง โอเคก็เดี๋ยวขอคัดอีกรอบหนึ่งนะคะ
Come here, I'm about to take you higher. We about to set this love on fire. 이런 느낌 처음이야. 엄마도 못 말렸어. 내 진심을 말했고 결국에는 내가 이겼어.